สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับเราอยู่กับเจ้าของ เอฟ สิบ ที่แรงที่สุดในย่านบรมแล้วนะฮะ ดูจากสีก็ น่าจะรู้ว่ามีอยู่ไม่กี่คันหรอกนะฮะ นี่สีเหมือนกันเลยนะคล้ายๆคล้ายๆ เอ่ออยากถามว่าแรงบันดาลใจในการทำสีนี้คือ
นะ
คือ
ผมไม่อยากเหมือนใครแล้วไม่ต้องเหมือนผม
ผมไม่อยากเหมือนใคร เฮ้ยแต่ผมเหมือนคุณได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมคนเดียว
เฮ้ยแต่ผมใกล้ๆสีคุณเลยนะ
ไม่ได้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 
หมกอะไรมาอีกวะเนี่ยคันนี้
เดิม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 โรงงาน
เดิมโรงงานอะไรผม
เราต้องดูแลรักษาผมไปทำสีมาใหม่ไง
เอาไปขัดสีมาใหม่อะ
ทำสีใหม่ทั้งคันเลยครับ
เพิ่งทำมาเหรอ
ไม่ใช่ผมทำมา
สีเดิมปะ
เดี๋ยวคุณจับดูเป็นไงสีเป็นไงสี
เฮ้ยสีช่ำว่ะเขาเรียกว่าสีอะไร
นกนี่นกแก้วนี่นกแก้ว
เขาเรียกว่าสีอะไร
อ่าสีอะไรสีนกแก้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่ารหัสสีอะไรเงี้ยของ M ปะ
ไม่รู้ว่ามันชื่อแอสเทเรียลบูแอสเรียลบู
ชื่ออะไรนะ แอคทูเรบูอ๋อ
อืม ไม่ได้ไหม
ของแต่งคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ล้อเป็น อ่า <laughs> ล้อขอบเท่าไหร่วะ
เก้า
ล้อขอบสิบเก้า ออฟหน้าออฟหลังอะไรเนี่ย
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เป็นคนที่ขับจนยางหลังยางหน้าหมดนะฮะ
มันถึงตาละเราเซ็ตตอน
นี่สวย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 งามจริง อันนี้ เค ดับเบิลยู วี สาม ใช่ไหมเตี้ยขนาดนี้
สูงสุดแล้วครับล้นแล้วครับ
แอบดูหน่อย
เดิมๆครับนี่รถเดิมๆรถเดิมๆรถผมเดิม
อ้าวแล้วไม่ใช่ เค ดับเบิลยู อ่ะ เฮ้ยคุณจะบ้าเหรออันนี้ไงเห็นไหมแอบอยู่เนี่ย เค ดับเบิลยู จริงๆด้วย
หมกอะ ผมว่ามัน
หมก หมกที่หมายปกติมันต้องมีไอ้นี่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีรถผมเดิมๆรถผมเดิม
เฮ้ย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  อ่ะเดี๋ยวไปพาไปดูข้างในกันบ้าง
ส่วน
เย้พวงมาลงพวงมาลัยมาแล้วว่า นี่ครับผม พวงมาลัยเป็นคาร์บอนคาร์บอน อันนี้เบาะแบบปรับได้แต่ว่าสีเบาะก็เป็นสีนี้นะฮะ
ดูหลังคาดูหลังคาดูหลังคา
ไหนเย็ดด้าน เปิดได้จริงเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยดูถูกนะเนี่ย
คุณพูดอะไรแบบนี้
เป็นผมต้อง ต้องมาเปิดให้ดูเนี่ย
คุณเปิดดิคุณเปิดดิ
เปิดยังไงอะ ปุ่มอยู่ไหนอะ ไหนวะ ไม่รู้ว่าหาไม่เจอเดี๋ยวรอให้เจ้าของมาเปิดเองดีกว่า
นานนานนาน ผมไม่เคยเรื่องรถตัวเองอยู่
เชี่ย สุดจัด สวยมากครับคันนี้เป็น เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ดี นะครับเซตที่ชิปอัพแหละ สีฉ่ำไหม นี่ ชื่อนี้ จำไว้ให้ดีนะ วัยรุ่นทะเลทราย ดูไบดูไบ เบรกหลังนี่ก็เป็นเบรกของ M Performance นะครับเบรกหน้าก็เป็นเบรก M Performance ก็ fitment ลงตัวนะ ไฟน้องไฟหน้าก็มา ฮัชชะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ อันนี้คุณเช็ดอะไรครับเนี่ย
นี่คือห้องเครื่องครับคือเป็นของผม
โอ้โหวันนี้จะไปเก้าศูนย์หนึ่งกับเขาปะเนี่ย
ผมเหรอ
เออ
ผมไม่รู้กัน
เมื่อวานเห็นขับนิส่งนิสันอ๋อ
เฮ้ยธรรมดา
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ชีวิตเราต้องรวยดิวะ
เฮ้ย โหวัยรุ่นทะเลทรายของจริง
นี่ เรารู้จักสุลต่านเปล่า
สุลต่านทะเลทรายอ่ะ เฮ้ยปกติคุณไม่ใช่กองนี้ไม่ใช่เหรอคุณเป็น
อืมของตัวเดิม
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เรียนนะเรียนนะ
โคตรหมกอะ โคตรหมก
เนาะ
หมกชิบหาย
อืม